สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองเอาวันนี้ก็มาพบกับคุณครูจ้อยกันอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 นะคะเด็กๆเอาวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรคะเด็กๆใครจำได้บ้าง เรื่อง อร่อยผักผลไม้นะคะ และต่อไปคุณครูจ้อยก็จะให้เด็กๆไปฟังเสริมประสบการณ์ในเรื่องประโยชน์และโทษของผลไม้กับผักว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเด็กๆเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องโทษและประโยชน์ของผักผลไม้นะคะเราไปกันเลยค่ะ
ฉันคือส้มผลกลมรสดี ตัวฉันมีวิตามินซีมากมาย ฉันยังช่วยต้านทานโรคภัย ช่วยขับถ่ายให้ไปได้ตามเวลา ฉันคือส้มผลกลมรสดี ตัวฉันมีวิตามินซีมากมาย ฉันยังช่วยต้านทานโรคภัย ช่วยขับถ่ายให้ไปได้ตามเวลา ฉันคือส้มผลกลมรสดี ตัวฉันมีวิตามินซีมากมาย ฉันยังช่วยต้านทานโรคภัย ช่วยขับถ่ายให้ไปได้ตามเวลา ฉันคือส้มผลกลมรสดี ตัวฉันมีวิตามินซีมากมาย ฉันยังช่วยต้านทานโรคภัย ช่วยขับถ่ายให้ไปได้ตามเวลา
อ้าวเด็กๆคะเราก็มาเรียนเสริมประสบการณ์ ในเรื่องผักผลไม้ประโยชน์และโทษของผักนะคะ เด็กๆคะดูรูปภาพประกอบนะคะ ว่าประโยชน์ของผักมีผักอะไรบ้างประโยชน์ของผักมีอะไรบ้างนะคะ ผักก็มี5สีแล้วก็5กลุ่มนะ5กลุ่มนะคะ ก็จะมีผักสีเขียวนะคะ ผักสีเขียวก็จะเป็นพวกผักอะไรคะเด็กๆผักคะน้า ผักกาด ตำลึง พวกผักพวกนี้จะเป็นผักทำให้ต้านอนุมูลอิสระ ขับถ่ายดีแล้วก็ทำให้เด็กๆ ผิวสดใสนะคะ ต่อไปก็เป็นประเภทผักสีแดง ผักสีแดงจะมีอะไรบ้างคะเด็กๆก็จะมีมะเขือเทศพริกเด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะแล้วก็จะมี ผักสีแดงก็จะป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะเด็กๆแล้วก็ลดการเกิดสิวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผักสีเหลืองนะคะเด็กๆผักสีเหลืองก็จะเป็นพวกฟักทอง สับปะรด เด็กๆดูรูปภาพประกอบนะคะแล้วก็อะไรคะแครอทข้าวโพด ผักสีเหลืองก็มีประโยชน์ต่อตา และดวงตาของเรานะคะพัฒนาการมองเห็น ของดวงตาเราค่ะเด็กๆแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นผักสีม่วงนะคะเด็กๆผักสีม่วงก็จะเป็นพวกมะเขือม่วงแล้วก็ กะหล่ำปีสีม่วงแล้วก็หอมแดงนะคะเด็กๆผักพวกนี้ก็จะช่วยทำลาย สารที่เกิดมะเร็งนะคะเด็กๆแล้วก็ป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผักอีกชนิดหนึ่งก็คือผักสีขาว ก็จะเป็นพวกผักกาดขาวนะคะเด็กๆหัวไชเท้า ถั่วงอกกระเทียม ผักสีขาวก็จะช่วยให้ น้ำตาลในเลือดเราก็น้อยลงจะเกิดพวกโรคเบาหวานอะไรก็ช่วยได้นะคะเด็กๆประโยชน์ของผักก็มีเพียงแต่เท่านี้นะคะเด็กๆต่อไปเด็กๆก็ไปดูโทษของผักนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง โทษของผักถ้าเด็กๆไม่ ฉีด ผักเนี่ยจะมีอันตรายจากการฉีดสารเคมีนะคะเด็กๆถ้าล้างไม่สะอาดก็จะทำให้เกิดโรคได้นะคะโรคอันตรายได้นะคะแล้วก็ถึงตายได้นะคะเพราะ ผักบางชนิดจะฉีดยาฆ่าแมลงนะคะที่เป็นโทษกับเราได้นะคะ หรือผักถ้าล้างไม่สะอาดก็จะมีเชื้อแบคทีเรียหรือพยาธิที่อยู่ในดิน ก็เกิดโทษกับเราได้ถ้าเราทานเข้าไปถ้าเราทำให้ผักไม่สะอาดนะคะแล้วก็เชื้อราที่เกิดในผักนะคะโทษก็เกิดอันตรายแก่เราได้ เด็กๆคะ โทษของผักและประโยชน์ของผักก็มีเพียงแต่เท่านี้นะคะเด็กๆในวันนี้คุณครูจ้อย ก็พาเด็กๆมาเรียนเสริมประสบการณ์ในเรื่องโทษและประโยชน์ของผักผลไม้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจ้อยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะว่าวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ เราไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ก็จะเป็นการวาดภาพระบายสีอิสระนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะให้เด็กๆวาดภาพลงในใบงานตามจินตนาการของเด็กๆว่าจะวาดภาพอะไรนะคะ แล้วเด็กๆก็นำสีมาระบายด้วยนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันอะไรคะเด็กๆ ในวันจันทร์หน้านะคะเด็กๆ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายสุดสัปดาห์แล้วนะคะเอาวันนี้คุณครูจ้อยก็สอนเด็กๆ เพียงแต่เท่านี้นะคะ วันนี้เด็กๆ คุณครูจ้อยลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่นะคะในวันจันทร์ สวัสดีค่ะ